วันนี้พิเศษครับอย่างที่ได้เรียนกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้แล้วนะครับเราจะได้คุยกับพันตำรวจเอกจุมพลสุวนามครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีตอนนี้อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุชัยและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ครับท่านผู้กำกับครับวันนี้ข่าวใหญ่อีกแล้วนะครับหลายฉบับทีวีหลายช่องนี้ให้การติดตามร้านทองเยาวราชที่ Big C นะครับเกิดเหตุยังไงครับท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ช่วงประมาณ จะเอาเริ่มต้นที่ผู้ต้องหาเข้าไปหรือว่าจะเอาเฉพาะเหตุเกิดครับผม
เอาตอนที่เหตุเกิด การไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทองตั้งแต่กี่โมงครับเมื่อคืนหรือว่าเมื่อเช้าหรือไงฮะ
ครับ เมื่อเช้าครับผมก็คือช่วงประมาณ
ครับ
คือจากการสอบถามผู้ต้องหานะครับ
ครับ
ผู้ต้องหาประตูของร้านทองเยาวราชจะเป็นประตูเหล็กม้วนครับ
ประตูเหล็กม้วน
ผู้ต้องหาครับผู้ต้องหาก็เอาคีมนี่ไปตัดตรงกุญแจที่คล้องเหล็กม้วนนะครับออก
ครับ
ครับแล้วก็เปิดเหล็กม้วนแล้วก็เข้าไปในร้านทองเยาวราชตอนตี 5เศษๆครับพอเข้าไปก็ไปอยู่ในชั้นหนึ่งเพราะขึ้นชั้นสองไม่ได้
โอ้ ครับ
ทีนี้ประมาณ 7 โมงเช้า ในร้านทองเยาวราชจะมีคนอยู่3 คนก็คือมีสามีภรรยาแล้วก็แม่บ้าน
ครับ
ตอนประมาณ 7 โมงเช้าแม่บ้านก็ลงจากชั้น3เพื่อลงมาที่ชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็เปิดประตูที่ชั้นหนึ่ง
ฮะ
ออกมาข้างนอกพอเปิดมาปั๊บก็เจอคนร้าย
โอ้เจอคนร้ายด้วยนะฮะ
คนร้ายนั่งรอนะฮะคนร้ายเข้าไปแต่ตี 5เพราะคนร้ายเข้าไปด้านในไม่ได้แต่เข้าไปตรงประตูได้แต่ขึ้นไปชั้นสองไม่ได้
นั่งรอเลยกี่คนครับท่านครับกี่คนครับ
นั่งรอครับ คนครับมีแค่คนเดียวครับ
คนเดียวนะผู้ชายนะฮะ
ครับผู้ชายคนร้ายจะใส่หมวกไอ้โม่งแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
ครับผม
แล้วก็ใส่เสื้อคลุมสีเทาดำครับผม
โอ้เวลาที่ลงมาคือกี่โมง7 โมง
ประมาณ 7 นาฬิกาเศษๆนิดนึงครับผม
ครับผมทำไงต่อฮะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็เอาปืนจี้ คนร้ายมีปืนคนร้ายพกปืนไป2 กระบอกนะครับเป็นปืน9 มม. กับ38
ครับ
เสร็จแล้วคนร้ายก็ปืนจี้ให้แม่บ้านพาขึ้นไปที่ชั้นสอง
ครับ
แล้วก็ไปเคาะห้องของเจ้าของร้านที่อยู่ชั้นสอง
ครับ
พอเจ้าของร้านเปิดมาปั๊บคนร้ายก็ผลักแม่บ้านเข้าไปข้างในดังนั้นในห้องนั้นก็จะกลายเป็นมีอยู่4 คน
ครับ
ก็คือ1เจ้าของร้านผู้ชายเจ้าของร้านผู้หญิงและแม่บ้านและตัวคนร้าย
ฮะ โอ้
แล้วคนร้ายก็ใช้กุญแจมือคล้องมือของ บุคคลทั้งสาม
ครับ
คล้องไว้กับราวที่อยู่ในห้องนะครับ
โอ้เตรียม
แล้วก็เอาปืนจี้
อืม
ปืนจี้เจ้าของร้านที่เป็นผู้ชาย
ครับ
แล้วก็ให้บอกรหัสในการเปิดตู้เซฟเพื่อจะเอาทองครับ
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยใส่เสื้อเกราะกันกระสุนไปด้วยนะครับ
ครับ
ใส่เสื้อเกราะเสร็จแล้วก็คนร้ายก็เห็นว่าผู้ต้องหา คนร้ายก็เห็นว่าเจ้าของร้านนี่
ฮะ
มีปืนหนึ่งกระบอกก็เลยยึดปืนของ เจ้าของร้านมาด้วย1กระบอก
ครับ
ถูกแล้วคนร้ายพกปืนไป2กระบอกได้ปืนเพิ่มมาอีก1เป็น3
อืมอืม
แล้วคนร้ายก็เอารหัสจากเจ้าของร้านลงมาด้านล่างแล้วมาห้องนิรภัยแล้วก็มาใช้รหัส เปิดแล้วได้ทองไปทั้งสิ้นประมาณ14ถาด
14ถาดทั้ง3คนก็ถูกกุญแจมือคล้องเอาไว้ที่ห้องเลยออกลงมาไม่ได้
ไว้ในห้องลงมาไม่ได้ครับ
ตะโกนเรียกบอกใครก็ไม่เสียงไม่ออกมา
ครับก็ตะโกนตรงช่องหน้าต่างนิดนึงมันจะมีหน้าต่างเปิดนิดนึงครับ
โอ้ครับ
แต่หน้าร้านนี่โชคดีหน่อยตรงที่ว่าตรงหน้าร้านเนี่ยเขาจะให้คนมาขายชานมหรือชาไข่มุก
ครับ ครับ
ก็มีของวางขายตรงหน้าร้าน คนที่มาขายของก็ผิดสังเกตว่าทำไม บานเหล็กที่เป็นแบบม้วนนะฮะ
ครับ
มีรอยถูกตัด
อืม
เขาก็สังเกตไงฮะ
ครับ
พอเขาสังเกตประกอบกับ เจ้าของร้านหรือผู้เสียหายเนี่ยก็ตะโกนลงมาก็มีเสียงก้องออกมา
อืม
ไอ้คนร้ายก็ออกมาแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์มีโอ
14ถาดนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณ
ถ้าคิดเป็นตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ400ถ้าเป็นคิดเป็นทองครับ400บาทก็มูลค่าประมาณสัก9ล้าน
9ล้านเห็นบางสื่
9 ล้านบาท
อบอกว่า 1,500 ล้าน1,500 บาท
ที่ครับ1,500 บาทประมาณ400 บาทครับ
อ๋อ400 บาทไม่ใช่ 1,500 บาทนะฮะ
ครับผมครับผม
1,500 บาทคือลงน่าจะลงข่าวผิดถูกไหมฮะเพราะเห็นหลายสำนักนี่บอกว่าได้ทองไป 1,500 บาทมติชนก็ลง 1.5 บาท
ไม่จริงครับมันเป็นการประมาณการของเจ้าของร้านคือมันเป็นการค้าขายในเชิงธุรกิจในครอบครัว นั้นเวลาเขามีทองมีอะไรมาวางเขาจะไม่ได้นับ
อ๋อ ครับผมประมาณ
เขาจะไม่ได้นับนะเขาก็จะดูเสร็จที่เขาก็ประมาณการเบื้องต้นเฉยๆเพราะว่าถ้าเผื่อว่ามันเป็น 1,200 หรือ 1,500 บาท
ครับ
ทองเนี่ยอย่างที่เขาว่าเนี่ย
ครับ
น้ำหนักทองมันจะประมาณ 70-80 กิโลคนร้ายคนเดียวไม่สามารถแบกได้ครับ
งั้นคือ400 บาทนี่น่าจะตุใกล้ความจริงมากที่สุดแล้วถูกไหมฮะ
ครับเพราะตอนนี้เรากำลังนับทองอยู่เราเริ่มนับทองตั้งแต่บ่ายโมงครับ
โอ้โหยังไม่เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้ โอ้เยอะมากครับ
400 บาทนี้ท่านผู้กำกับประมาณการเองหรือว่าร่วมกับ
ไม่ใช่ฮะร่วมกับเราก็ร่วมนับกับผู้เสียหายฮะพอร่วมนับปั๊บตรงนี้มีประมาณเท่านี้เท่านี้นี่เสร็จ
ครับ
ก็พอดูสภาพทองที่เห็นจริงๆก็ประมาณ400 บาท
โอ
เงินส้ดอีก 1,800,000 บาท
ครับ
เงินสดอีก 1,800,000 บาทที่ทอง400 บาทนะทองเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 22,000 ก็มูลค่าประมาณสัก
ฮะ
เกือบ9 ล้านบวกเงินสดอีก 1.8 ล้าน
ครับ
ครั้งนี้ก็ประมาณ10 กว่าล้านครับพี่
โอ
แล้วไม่ได้ทำประกันภัยนะครับ
้ ครับผมไม่ทำประกันภัยด้วย
ครับ
ครับเล่าต่ออีกนิดนึงครับคนร้ายพอออกมาจากร้านทองแล้วไปยังไงต่อครับ
ออกมาจากร้านทองครับ
ครับ
ก็ข้ามไปซอยโอบอ้อมซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสัก500 เมตร
จากแถวบิ๊กซีจากแถวบิ๊กซีไปซอยโออ้อมครับ
แล้วคนร้าย ซอยโอบอ้อมคือชยางกูล40ก็อยู่ฝั่งตรงข้าม Big C ครับ
ครับผมแถวมอเตอร์ไบค์แถวนั้นนะฮะ
ซอยมอเตอร์ไบค์เลยครับ
ครับผม
เข้าไปในซอยมอเตอร์ไบค์ประมาณสัก200 เมตรก็เลี้ยวซ้ายคนร้ายจะไปเปิดหอพักไว้
อ๋อครับ
แล้วคนร้ายก็มอเตอร์ไซค์มีโอนี่ไปจอดไว้ในหอพัก
ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรถ
เป็นรถยนต์
โตโยต้าโซลูน่า
อา
สีเงินสีบอลเงินออกมาขับรถออกมา
ครับผม
แต่ที่โชคไม่ดีของคนร้ายตรงที่ว่าที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามีพลเมืองดี
ครับ
ที่ขายชานมอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนลงมา
ครับ
ประกอบกับมีพลเมืองดีคนหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ร้านกิจเจริญชัยเนี่ยผ่านมาตรงนั้นขายมอเตอร์ไซค์
ครับ
เขาเลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามคนร้ายไปครับ
โอ้ตามไปเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ร้านชานมไข่มุกเนี่ยมีเบอร์โทรของตำรวจ
ครับ
ที่ตำรวจไปตรวจร้านทองบ่อยๆเขาเลยโทรบอกตำรวจครับว่าโจรไปตรงไหน
โอ้ โอ้ครับ
แล้วก็หลังจากที่ไปซอยมอเตอร์ไบค์เสร็จ
ครับ
ในซอยมอเตอร์ไบค์200 เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ100 เมตร
ครับ
คนที่ติดตามไปเนี่ยไม่กล้าเลี้ยวซ้ายตามก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ครับ
พอตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุคนร้ายก็ออกไป
อา
เขาก็แจ้งตำหนิว่าคนร้ายได้เปลี่ยนรถอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จ
ครับ
เราก็เข้าไปตรวจสอบที่หอพัก แล้วก็ได้รถ มีโอ
ครับ
สีดำ
ครับ
ตามที่พยานแจ้ง
ครับ
แล้วเราก็สอบถามบุคคลในหอพักกับเจ้าของหอพัก ถึงรู้ว่า บอกชื่อผู้ต้องหาไปมันจะอะไรไหมฮะเนี่ย
น่าจะลงหนังสือพิมพ์ไปแล้วมั้งครับท่านน่ะอายุเกินอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ อายุเกินนะอายุ 20ถึงรู้ว่านางสาวอรชรเนี่ย
ครับ ครับ
เช่าบ้านหลังนั้นอยู่
ครับ
เสร็จแล้วก็มีแฟนชื่อสลาวุธซึ่งเป็นคนร้ายนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็เช็คว่าสลาวุธเนี่ยเช็คตามระบบอะไรก็ว่าไปเสร็จเราเลยรู้ว่าสลาวุธเนี่ยมีบ้านอยู่ตรง วงเวียนออมสินนะครับแถวศาลเยาวชน
อ๋อครับๆๆ
ครับเราก็ตามไปล้อมบ้านไว้ครับ
ครับ
แต่คนร้ายนี่ฉลาดมากครับ
ครับ
คนร้ายเปิดวิทยุสื่อสารตำรวจ
โอ้ครับตามภาพเห็นวิทยุสื่อสารของตำรวจด้วย
ถูกครับ2 เครื่องเปิดเรียบร้อยดังนั้นเวลาเราสกัดจับที่ไหนคนร้ายรู้หมด
โอ้ครับครับ
ครับแต่คนร้ายก็พลาดตรงที่ว่าเขาไม่คิดว่าเราจะรู้จากบ้านเขา
ครับ
แล้วเราก็ไปล้อมบ้านไว้แต่คนร้ายไปถึงบ้านเขาก่อนตำรวจใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก็ได้แยกทรัพย์สินเป็น2 ส่วน
ก็จัดการเรื่องทองไปสองส่วน
ครับส่วนที่หนึ่งก็คือมอบให้ นางสาวอรชรแฟนเขานะ
ครับผม
รับไปก็ถ้าคิดเป็นเงินก็เป็นเงินสดใน1.8 ล้าน กับทองอีกประมาณเกือบ2 ล้านก็เข้าให้ภรรยาให้แฟนเข้าไปประมาณเกือบ4 ล้าน
อรชรก็อยู่ที่บ้านที่วงเวียนออมสินเหมือนกัน
ครับอยู่ที่เดียวกันครับ
โอ้ครับครับแบ่งกันละจัดการแบ่งเรียบร้อยแสดงว่าแฟนก็ต้องรู้เรื่องด้วยรู้เห็นเป็นใจด้วย
น่าจะเป็นยังไงครับเพราะแฟนเขาบอกเขาไม่รู้แต่มารู้ทีหลังก็ไม่ว่ากันครับ
ครับครับ
เสร็จแล้วรถโตโยต้าโซลูน่าเขาก็ขับไปจอดไว้ที่ฉัตรสุรี รถคันนี้เขาเปลี่ยนมาเขาไปจอดไว้ที่อื่นนะครับห่างจากบ้านเขาอีกประมาณ200 เมตร
โอ้ครับครับไม่ได้จอดแถวบ้านครับ
เขาก็ไปจอดไว้นะที่พอตำรวจเข้าไป
ครับ
เขาก็ทีแรกเขาจะกระโดดหนีหน้าต่างด้านหลังก็เราก็ล้อมไว้ทั้งหมดคนร้ายก็จับเขาได้สุดง่ายๆ
ครับ โอ้
แล้วก็ค้นเจอทองในบ้าน
ครับครบไหมครับ
เปอร์เซ็นต์ของที่เอาไปทั้งหมด
ครบทั้งหมด
ครับประมาณ 50% แล้วก็ไปค้นเจอในรถ
ครับ
โตโยต้าโซลูน่าอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ไปโชคดีครับไปตามจับ แฟนเขาได้
แฟนเข้าไปทางไหนฮะ
แฟนเขาก็นั่งรถแท็กซี่ ไปขึ้นแฟนเขาเป็นคนกรุงเทพนะครับ นั่งรถแท็กซี่ไปสถานีรถไฟที่วาริน
เราทราบได้ยังไงฮะ ถามจากสรายุทธ
โอ้ไม่ฮะก็แฟนเขาเรารู้จากตัวนี้ไงฮะจากที่ตรงที่มาเช่าหอพักอยู่เบื้องต้นที่เขา
อ๋อครับ
เอารถมอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไงครับ
ครับผม
แต่สรายุทธเขาไม่บอกเลยครับว่าเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนเขานานแล้วไม่รู้จักกันไม่ติดต่อกัน
ไม่ โอ้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นนั่งไปที่สถานีรถไฟ
เอาไหมครับในหลักการเราจะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ดังนั้นตำรวจทุกคนเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นจะต้องเข้าไปในจุดสกัด
ครับ ครับ
จะไม่ไปที่เกิดเหตุที่เดียวตำรวจมีหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุก็ไป้
โอ ครับผม
เราก็ประมาณการว่า
อืม
คนร้ายอีกคนหนึ่งน่าจะยังไม่หนีไปไหน
อ
เราก็วางจุดสกัดไว้เสร็จทีนี้คนร้ายเนี่ย
ืม
เขาก็ไปที่สถานีรถไฟที่วรินทร์
ครับผม
เสร็จแล้วเขาก็นั่งแท็กซี่ปรากฏว่ารถไฟไม่มี
ครับ
เขาก็นั่งแท็กซี่กลับมาที่ขนส่งอยู่แถว Big C
ครับ
นี่ปรากฏว่าสายตรวจเราที่อยู่จุดสกัดที่บายพาสยโส
ฮะ
สังเกตเห็นนะครับเพราะว่าเรารู้ชื่อคนร้ายปั๊บเราก็ ตรวจสอบเสร็จเรามีรูปเขาเรียบร้อยหมดครับ
ครับ
เราก็ส่งรูปในระบบไลน์เข้าไป
เออ
ทีนี้พอเห็นผิดสังเกต สายตรวจรถจักรยานยนต์ก็ขับรถปาดหน้าแท็กซี่
ครับ
ให้แท็กซี่จอดแล้วให้ผู้หญิงคนนี้ลงมา
ครับรูปตรงกันเลย
รูปตรงกันสอบถามชื่อตรงกัน
โอ้
แล้วในกระเป๋าก็มีเงินกับทอง
ครับผม
เราก็เลยนำตัวมาดำเนินคดีทั้งสองคนครับ
โอ้ โฮสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับท่านครับ
มันเป็นความร่วมมือหนึ่งระหว่างพลเมืองดีซึ่ง
โอ้ โอ้โฮ
เมื่อเห็นเหตุการณ์ผิดปกติก็โทรแจ้งตำรวจ
ครับ
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจที่รู้จักกัน
ประชาชนเป็นส่วนสำคัญนะครับนี่ครับในการที่จะจับคนร้ายได้
เบื้องต้นประชาชน
เออครับ
100% เลยครับเพราะชี้หมาย
ครับ ครับ
ประการที่สองการที่เราซ้อมแผนเผชิญเหตุไว้ แล้วตำรวจไปอยู่จุดสกัดสำคัญเช่นอยู่ตามแยกบายพาสต่างๆบายพาส ตะการบายพาสอำนาจบายพาสยโสบายทุกจุดที่เป็นสายออกจากเมืองเราให้ตำรวจไปอยู่หมด
ครับ
ดังนั้นเมื่อมีสิ่งผิดสังเกตตามตำหนิรูปพรรณที่เราแจ้ง
ครับ
ตำรวจไม่ทิ้งจุดก็ถึงจับผู้ต้องหาคนที่สองได้
โอ้ แม่
ตำรวจทิ้งจุดผู้ต้องหาคนที่สองก็ต้องไปขึ้นรถที่ขนส่ง
อืม
แล้วก็ขับรถไปเลยดังนั้น ทองกับเงินที่คิดเป็นเงินมูลค่าประมาณเกือบ4 ล้านก็ต้องศูนย์
ครับครับท่านครับ
เราก็เลยจับได้หมดครับ
ครับท่านครับตามภาพที่ออกมาเนี่ยเห็นมีนอกจากวอของตำรวจที่เขาดักฟังแล้วยังมีกล้องวงจรปิดอีกเหรอฮะท่านฮะนั่นอยู่ในบ้านของเขาเหรอฮะ
ทีนี้พอในบ้านเขาเนี่ยเวลาเขาไปในบ้านเขาบ้านเขาจะมีอยู่3ชั้น
ครับ ครับ
ชั้นที่2เนี่ยเขาจะทำเป็น สถานีวิทยุเลยครับ
ฮะ
เขาจะดักฟังเครือข่ายของ วิทยุสมัครเล่นเครือข่ายของตำรวจเครือข่ายของส่วนราชการทั้งหมด
ครับ
นี่ครับแล้วเขาจะทำเป็นบอร์ดไว้ว่า ใครมีนามเรียกขานว่ายังไง เขาจะมีครบหมดเลยครับเขาเจอหน้าผมเนี่ยฮะเขาเรียกผมเลยว่าผู้กำกับจร
โอ้
ผมยังงงเลยว่าเอ๊ะสนิทกันตอนไหน
ท่านไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ ทีนี้ปรากฏว่าเขาเป็นหนึ่งในแอดมินในมีด่านบอกด้วย
อ๋อ เขาบอกเองหรือว่ายังไงฮะ
เขาบอกเองครับเขาคือแอดมินหนึ่งในแอดมินครับ
เห็นในมีด่านบอกว่าโดนกล่าวหาว่าเป็นแอดมิน09จริงๆไม่ใช่แล้วตอนหลังมาบอกว่าปลดแอดมิน01ไปแล้วยังงงๆว่าตกลงใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาคือแอดมิน01ครับ
เขาคือแอดมิน01
ครับเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเลยครับต้นตำรับ
คนก่อตั้งมีด่านบอกด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
My God กลายเป็นโจรนะฮะ
เสร็จแล้วทีนี้พอเขาเรียกชื่อผมเสร็จรองผู้กำกับคนไหนไปสารวัตรคนไหนไปเขาเรียกชื่อเล่นหมดเลยครับ
รู้หมดเลย
ครับผมก็แปลกใจทีแรกเอ๊ะนี่มันไอ้นี่สนิทกับผมตอนไหนผมก็ยังไม่เข้าใจ
ไม่แล้วเขาถ้าฟังวิทยุเขาจะรู้จักหน้าได้ยังไงล่ะฮะท่านฮะ
นะฮะพอเราขึ้นไปชั้น2ไงครับ เขาจะมีวิทยุตั้งเหมือนสถานีวิทยุเลยนะครับมีรับส่งขนาดใหญ่แล้วก็เขามีกล้องวงจรปิด
ครับ ครับ
ที่ดึงภาพต่างๆมาดู
กล้
ส่วนหนึ่งแล้วเขาก็มี
องวงจรปิดเชื่อมกับ
คอมพิวเตอร์
กล้องของตำรวจหรือว่าเป็นกล้องของเขาเองหรือยังไงฮะ
กล้องทั้งหมดเนี่ยที่ตอนนี้เรากำลังถอดมาเช็คอยู่ครับเพราะกล้องทั้งหมดของเขาเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมัน6จอ
ครับ
เครื่องผมก็เลยยังตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าหนึ่งมันเป็นกล้องที่ดูในบ้านเขาเอง หรือเขาจะเชื่อมต่ออะไรเพื่อดึงเข้ามาดูตอนนี้เราก็ยังตรวจสอบอยู่ครับ
เป็นมุมของแถวแถวมุมของแถวแถวบ้านเขาหรือว่ามุมของที่อื่นก็ไม่แน่ใจ
เข้ามาด้วย ครับตอนนี้เราเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาตรวจสอบครับ
อืมโอ้โหเป็น
แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์เขาเนี่ยเราถึงรู้ว่าเขาคือหนึ่งในแอดมินในมีด่านบอกด้วย
โอ้โห
โดยส่วนหนึ่งคือเขารับสารภาพโดยส่วนหนึ่งก็คือดูจาก ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเขา
ครับ โอ้ตำรวจโป๊เชเลยนะฮะวันนี้ฮะ โป๊เชหลายอย่างเลยนะฮะ
แอดมินเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่อะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เขานะครับตอนนี้
แต่ว่าแอดมินแต่ว่ามีด่านบอกด้วยนี่ได้ขึ้นโพสต์แล้วว่า ปลดแอดมิน01พวกเราประชุมกันแล้วแล้วเราจะดำเนินการต่อไป เห็นเขาขึ้นอย่างนี้นะฮะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ครับครับก็เขาตอนนี้คือตัวคุณสราวุธเนี่ยเขาก็เข้าไปในมีด่านบอกด้วยไม่ได้เพราะเขาโดนดีดออก
ตัวคน ครับครับครับ
เขาโดนมีดีดออกที่โดยข้อมูลเขามีด่านบอกด้วยเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยถามว่าเขารู้จักผมได้ยังไง
อืมอืม
เขาก็รู้จักผมนะในทางมีด่านบอกด้วยนี่แหละครับ
อืม
เวลาเขาโพสต์ต่อว่าตำรวจบางทีผมก็ตอบไปเป็นบางครั้งนะถ้าเป็นเหตุผล
อืม อืมครับ
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อตัวนี้ครับก็เลย
ครับเขามีอาชีพอะไรครับขอโทษครับเขาหรือส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตำรวจมาก่อนไหมครับ
ว่า เขามีประวัติอย่างเงี้ยตอนนี้เขาเรียนอยู่ในสถานศึกษาแห่งหนึ่ง
ครับ
เขาอายุ20 ปีไม่มีอาชีพนะครับ
เป็นนักศึกษาอยู่
ก็ขับเป็นนักศึกษาอยู่ก็ คุณย่าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีฐานะ
อืม
ก็เลยดูแลส่งเสียเลี้ยงดูเขา
ครับ
นะครับเห็นว่าพ่อแม่เนี่ย เสียครับพ่อแม่เนี่ยนั่นทั้งหมด
ครับ
และตั้งแต่ก่อนเขาอายุ18เนี่ยเขาเคยถูกดำเนินคดีในข้อหา ลักทรัพย์เกี่ยวกับวิทยุสมัครเล่น
โอ้
ถูกดำเนินคดีอยู่ทั้งหมดใน2 คดี
ครับ
แล้วตอนนี้เขาก็ไปแล้วก็เขาก็มีหมายจับอยู่หนึ่งคดีก็คือไปขโมยวิทยุสมัครเล่นอีก1 เครื่อง
อืม
และที่แปลกกว่านั้นอีกครับ
ครับ
ทีวีจอแบน ที่เรายึดได้นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นของอบต.หนึ่ง น่าจะถูกขโมยมาครับ
อาชีพเป็นโจรสิครับแบบนี้ถ้าจะพูดเบื้องต้น <chuckles>
ก็ <laughs> คงอาชีพเขาเรียกว่าอย่างไงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องฮะ
โอ้ ครับผม
เพราะเขาเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว2 ครั้งครับ
อื้อฮือ
และยังมีหมายจับอีก1 หมายจับแล้วก็
ครับ
การตรวจค้นก็เรายังไปเจอของกลางซึ่งเป็นของอบต.อยู่1อบต.
ครับครับ
ซึ่งมีคนขโมยมาขายให้เขาเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เลขรหัสอะไรเรียบร้อยหมดนะครับตอนนี้เราก็ยึดมา
ครับครับวันนี้ในโลกโซเชียลมีเดียนี่มาชื่นชมตำรวจกันเต็มเลยนะฮะท่านฮะ ชื่นชมตำรวจกันเต็มเลยแต่ก็มีบางคนถามมาว่าที่กกแต้มีความคืบหน้ายังไงอันนั้นที่วารินใช่ไหมฮะแล้วก็ที่ Big C อีกแห่งหนึ่งมีความคืบหน้ายังไงมีความคืบหน้าไหมฮะท่านฮะ
Big C เรื่องตัวไหนนะฮะ
รู้สึกจะมี ที่คนร้ายคลานนะฮะที่คนร้ายคลานได้เห็นกล้องวงจรปิดตอนนั้น
เขาจับ แก๊งเวียดนามตัวนั้นจับได้แต่วันเกิดเหตุเลยนะครับ
โอ้ตอนนั้นจับได้ ฮะ
ครับคือตัวนั้นคนร้ายนี่มีหลายคนพูดง่ายๆแต่เราจับได้1
ครับครับ
คนในวันเกิดเหตุเลยครับ
ครับ
เราไปดักอยู่ที่ด่านช่องเม็ก
อ๋อครับครับ
ถามผู้เสียหายว่าคนร้ายพูดไทยไม่ชัด
ครับ
เขาสันนิษฐานว่าไม่เป็นเวียดนามก็เป็นเขมร
ในเวียดนามครับ
ถ้าคนลาวก็ต้องพูดลาวใช่ไหมอันนี้พูดไทยไม่
ครับ ครับ
พอพูดไทยไม่ชัดปั๊บเราก็เลยประสานตำรวจตม.
ครับ
ถ้ามีลักษณะนี้ให้บล็อกไว้ก่อนแล้วเราให้คนตามไป
อืม
ก็ปรากฏว่าไปเจอคนร้าย1
ฮะ
คนก็จับได้วันนั้นเลยครับ
ครับในครั้งนี้เนี่ยก็คือมี2คนก่อเหตุ1คนใช่ไหมครับเป็นแฟนเขาอีก1คน
ต้องครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ก็มาแบ่งหน้าที่กันทำโดย เขาเรียกว่าทักท้ายอย่าเยทักท้ายถ่ายเททรัพย์สินเป็น 2 ส่วน
ครับ ครับ
ก็คือตัวเขาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
โดยตัวเขาเก็บไว้เขาซ่อนไว้2 ที่
ครับ
ซ่อนไว้ในรถส่วนหนึ่งแล้วซ่อนไว้ที่บ้านส่วนหนึ่ง ที่ในบ้านเขานี่มีอยู่3 ชั้นเขาก็ซ่อนทรัพย์สินไว้ทั้ง 3 ชั้นเลยครับ
อืม โอ้โฮ
แบ่งกันไว้ชั้น1ชั้น2ชั้น3
ครับ แฟนเขาทำอาชีพอะไรฮะทราบไหมฮะ
แต่เขาก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ครับ
นักศึกษาเหมือนกัน อื
ครับผม ก็มารู้จักกันทาง
ม
Facebook
รู้จักกันทางเฟซบุ๊กด้วย
กันได้ 2 ปีครับ Facebook ก็มาอยู่ด้วยกันได้2 ปี
ครับผม
แต่เป็นพื้นเพเป็นคนกรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วพอรู้จักกันทาง Facebook เสร็จก็เลยมาอยู่ด้วยกันที่อุบล
ครับ
แล้วก็มาเรียนหนังสือที่นี่ครับ
ครับ ครับ
ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อสถานศึกษา
เอาละครับครับ
ครับผม
งั้นต้องขอครับต้องขอขอบคุณผู้กำกับมีอะไรฝากท้ายไหมครับวันนี้ครับขอชื่นชมตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ อยากจะฝากว่าอยากให้ คนชาวจังหวัดอุบลเนี่ย ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีเหมือนที่บิ๊กซีร้านทองเยาวราช
ครับ
ก็คือพบสิ่งผิดสังเกต
อืม
หรือต้องสงสัยอะไรก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ฮะ
เจ้าหน้าที่เราจะไปดำเนินการให้นะครับก็แล้วก็ขอขอบคุณใน
ครับ
ความร่วมมือของ หอพัก ตางๆที่เมื่อเราไปสอบถามข้อมูลแล้วก็ให้รายละเอียดกับเราได้ครบจนเราสามารถติดตามคนร้ายได้ครับผม
อืม่ อืมครับครับขอบพระคุณขอชื่นชมตำรวจและขอบพระคุณท่านผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับท่านพันตำรวจเอกจุมพลสุวนามนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีครับวันนี้ก็ต้องปรบมือให้จริงๆนะครับมีน้องๆสงสัยทำไมจับได้เร็วจังเพราะประชาชนครับเพราะพวกเราครับเจอเบาะแสเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลรีบแจ้งตำรวจครับ
ครับผม
ตำรวจก็โอ้โหนี่ฮะดำเนินการได้สุดยอดเลยนะฮะนี่มูลค่าไม่ใช่น้อยๆนะครับ10 ล้านนะฮะ10 ล้านนะฮะวันนี้ฮะ โอเคนะครับอ้าวตอนนี้เราจะไปที่ผู้สนับสนุนรายการกันก่อนนะครับ